สามอัน
ลาลาลา
มาโอ้โหไอ้ตั้น
ลาลา
แกไปเลือกทำไมแกต้องเลือกกะดึกอีกแล้วเนี่ยไม่เขียนเรื่องไง
โอ้ย มันไม่มีกะเช้าแล้วอ่ะ
ทำไมวะกะ
เฮ้ยที่เนี่ยที่เนี่ยเป็นเมืองสร้างใหม่จะไม่มีอะไรก็ได้
แต่
เมืองสร้างใหม่ชื่ออัน
แต่มันก็ยังแต่มันก็ยังอยู่ในเมืองซิลเวอร์สโตนนะ
เป็นพื้นที่สร้างใหม่
อย่ามาทำงานกัน
ซิลเวอร์สโตนเนี่ยมันเป็นอันนี้มันเป็นเขตที่ ใครลักลอบเข้าเนี่ยในป่าเนี่ยมันจะมีทางเข้าป่าใช่ปะล่ะมันก็มี
อ่ะ แกก็
ตำรวจทหารที่คอยเฝ้าในป่าอยู่
แกก็รู้ว่าเมืองซิลเวอร์สโตนมันเป็นเมืองที่แบบอยู่ใจกลางของป่าเลย แต่ช่างเถอะ
มันก็มีตำรวจล้อมรอบไหมล่ะก็มีผู้คนตำรวจชายแดนอยู่
แต่มันมีแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลากะดึกเนี่ย มันได้เงินเดือนเยอะกว่ากะเช้า
เออได้ก่อนเช้าได้ประมาณห้าหมื่นสอง
แกรู้ไหมว่าค่าตะเกาะ
ได้ประมาณไอ้กะเช้าได้สองหมื่นกะ
เฮ้ยตั้น
กะดึกได้ห้าหมื่น
แกลองมาดูตรงนี้มันมีป้ายอะไรประกาศคนหายเหรอ
ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ ข้างหน้าเหรอ
สวัสดี
เออ
อ๋อตรงนี้
ครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยลองมาดูสิ
ตรงนี้เหรอ เฮ้ย
ทำไมพวกแกหัวโล้นอีกแล้วอ่ะ
เอามันเขียนว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเต้หลบไปดิเต้หลบไปดิ
ใน ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ตรงขอบ
You are have ตึ้งตึ้ง
เออ
peace com
อุ้ยอยากได้ของเล่นเลย
เฮ้ยรูบิกไอ้เต้นี่ฉันฉันเล่นเก่งมากเลยเมื่อก่อนอ่ะ
เออชอบมาก่อน
ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
แล้วก็
รถรถเดี๋ยวฉันอยากได้รถฉันอยาก
มี เป็ด
เสียงอะไรวะ
ได้รถ
นี่นี่ฉันเมื่อก่อนฉันชอบกินพวกนี้มากเลยเต้มันดูดิตัวทรงขนม
ไหน
อันเนี้ย
เดี๋ยวว่าอะไรวะ
เนี่ย
อ๋อพวกคอนเฟลกพวกไอ
อุ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะน่าหยิบมากินสักสามสี่กล่องเนี่ย
โอ้ ซื้อได้ไหมเราเราซื้อได้นะ
เออซื้อได้
เอ้ยเดี๋ยวตอนเลิกงานค่อยซื้อกัน โอ้ยไส้กรอก โอ้เขาเอาขี้มาด้วย
ไหนไหนที่ไหน
โอ้ขี้ยังมีขี้ด้วยเหรอ
โอ้โห
อู้ดูเบอร์เกอร์เน่าเต้เบอร์เกอร์เนื้อเน่า
ผู้จัดการอยู่ไหนวะ
เบอร์เกอร์เนื้อเน่า
เอาใช่
ผู้จัดการอยู่ไหนเราจะ
กูอยากกินอันสองไงเนี่ยทั้งสองอะเต้โคตรน่ากินเลย
คืออะไรวะ
แป้งเหนียวเหนียว
เนี่ยชั้นสองแต่มันมาดูชั้นสอง
ไก่เน่า
เอาแล้วเขาอ๋อ
นี่ไงนี่ไงฉันอยากกินอันเนี้ยฉันอยากกินฉันอยากกิน
ตายอยากกินขยะ
เออเออ
เฮ้ยแกกินดีไหมถั่วเน่า
หยุดก่อน พวกเรามาย้อนความจำหน่อยดีกว่าไหม พวกเราเคยทำงานการดึกที่สถานีตำรวจ
เออ
ทีเดียวเพราะว่ากูไม่เรียนแบบ
เอาเหรอ
เออ
นี่เจสันสเตแฮม
อะไรอะ
เดี๋ยวจะเอาเอา
โอเค ไปไหนว่าตั้น แต่ฉันอยากดูหนังสือพิมพ์ว่ะ
หนังสือนี่หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์
ห้องห้องนี้เลยได้แนะนำตรงนี้เลยปืน
นี่ห้องน้ำเหรอ
ปืนไม่ใช่ห้องน้ำเห็นอาวุธไหม
เฮ้ย โหผู้จัดการเอาปืนมาขายได้เหรอไหนวะตั้น
อะไร ไหนวะไม่เห็นมีเลย
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
มันจะขี้ออกไปหรือขี้
แล้วนี่ไหนวะหนังสือพิมพ์
นู่นอยู่นู่นตรงข้างหน้านู่นน่ะ
เอาแล้วมันก็ฉันก็นึกว่าจะอยู่หลัง
โอ้โหย นี่มันเอกนี่มัน
โอ้นี่ไง
ก๊อกสิบแปดนี่หว่า
ไหนอะขอกินหัวหน่อย
อยู่กรุงเทพไม่ได้
ได้ตันได้ตันแกไอ้แกรู้จักเป็ดตัวตัวสูงไม่ใส่เสื้อไหมรู้จักไหม ไหน
เฮ้ยไปกันเถอะเฮ้ยไปกันเถอะ
ไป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 ทำไปทำงานไปทำงาน
ไปที่ห้องเราต้องไปที่ห้อง ห้องทำงานอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ที่ไหนวะ
State Office
เศษล็อกซิกอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกันวะไอ้ตั้นอยู่ไหนวะ
มันใช่ป่าวะ
เออใช่
ไม่ใช่ป่าว
ฉันจะฉัน
ยังไม่เจอไอ้ตั้นเลยนะ
ห้อง State Office อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ใครอ่ะ
เนี่ยมาดิ
อ้าวอยู่นู่นไง
อ่ะอยู่นู่นไง
ไปเร็วๆ
อะไร
นาฬิกานี่ไงนาฬิกา
ก็นี่ไงเล่นด้วยกัน
นาฬิกาไหนอะสิ
เออฉันเก็บแล้ว
มันให้เก็บเหรอเขาให้เก็บเขาให้ทำอะไร
เขาให้เก็บเหรอ
จะไปรู้ไหมล่ะ
ห้องน้ำมีไหม
แต่ฉันเก็บแล้วอ่ะ
ไปเคาน์เตอร์
ไปเคาน์เตอร์แล้วอุปกรณ์เพื่อเก็บสต็อก
อันนี้ไง เก็บสต็อกเร็วรีบเก็บน้ำเร็ว
เก็บน้ำเก็บน้ำ ใครเก็บกล่องตรงนู้นดิ
มีกล่องไหนวะเออ
กล่องเคาน์เตอร์มีปะ
เอา
นี่ไงฉันเก็บแล้ว
นี่ไงตอนนี้มี
เอาไปตรงไหนอะตั้น
หลังร้านหลังร้านหลังร้าน
ตรงร้านตรงนี้เหรอ
เออเต้ไปช่วยเก็บดิ
ก็กำลังเก็บหนังสือพิมพ์ตรงนี้จัดจุดอ่ะ
ใช่ว่าไม่ใช่อะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ว่าใน
เอาเอาไว้ตรงไหนวะ
เออวางไว้ไหนวะ
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตามฉันมาตามฉันมา แล้วตามฉันมาแล้วฉันขอหยิบกล่องก่อน มาตามฉันมา
จิน
คงให้ไม่มาดูไม่ได้
ตามจินไปตามจินไป
อ๋อเปิดประตู อ่าตรงนี้นะ
เฮ้ย
เหมือน
ไม่ตลกอย่า
ไม่ไม่มันมันมีที่เก็บอยู่
เฮ้ยเต้ฉันเป็นนักมายากลเต้
ฉันจำได้มันมีที่เก็บอยู่ฉันจำได้
ฉันเดินทะลุได้เว้ย
ฉันจำได้มันมีที่เก็บอยู่ มันไปไหนนะ
สรุปเราสรุปมันต้องเก็บตรงไหนวะเนี่ยผู้จัดการไม่ยอมบอกอ่ะ
เออใช่
เออ
เมื่อกี้นั่นเก็บได้เลยหนึ่งกล่อง
นี่ไงเอาไว้ในห้องเก็บของนี่หรือเปล่า
อ้อยบิดฉัน
แม่เอ้ยไอ้ขี้เรา
อ๋อนี่ไง แค่นี้ทำไมเราถึงไม่รู้วะก็
ทำไมวางไม่ได้อะ
เออใช่ทำไมฉันวันไม่ได้
ของแกมันแกก็ดูดิตรงนั้นเป็นถั่วตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้ของฉันเป็นอะไรวะ
อ๋อถั่วถั่วถั่ว อะถั่ววางตรงไหนวะถั่วถั่วตรงไหน
ของฉันเป็นนิติสารก็
บ้า
อ๋อนี่ไงถั่วถั่วตรงนี้
ต้องคือตรงนี้ นี่ฉันเป็นนิตสารสารก็คือตรงนี้โอ้โหไม่เห็นตรงกล่องอ่ะ
ตีนคืออะไรอ่ะ
ถั่ว
ไม่ใช่ตีนคืออะไร
ตินตินไม่ใช่ถั่วตินเอามาดูไอ้ตินคือลูกอม
ตีนมันสู ลูกอมมาตรงนี้ตีนลูกอม
ลูกอมไปไว้ตรงนู้นนุ่น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนอะ
อันนี้ฉันเป็นอะไรวะ
นี่เหรอ
มันฝรั่งมันฝรั่ง ตรงไหนวะ
อย่ามาบังฉัน
มันฝรั่งอยู่ไหนวะ
โอเค
ไม่มัน
ไอศครีมไอศครีม
หมดแล้ว
ดูก่อนมันฝรั่งอยู่ไหนอะนี่ไงนี่นี่ไงโซนนี่ไงโซนขนมมันฝรั่ง
มันฝรั่งก็อยู่
น้ำมันมีล้อมาเติมน้ำมันเลยนะ
เออทำไมพวกนี้เงียบจังวะ
ก็นี่มันดึกแล้ว
กี่ทุ่มเลย
ห้าทุ่มแล้วเนี่ย
ปกติมันต้องมีนักเดินทางอยู่วะ
นี่มันห้าทุ่มแล้ว
อืม
ไปอเมริกา
ง่วงแล้ววะ มันมันทอส
เอ้ย
ลูกนะ
แก
ใครวะ สวัสดีครับ
ใครอะไรอีกวะไม่เห็นมีใครเลย
แต่มันไม่ปวดจริงมาก
ขอของกินน้ำแก้วหนึ่งนะ
เฮ้ยรับไม่กวาด เฮ้ยไปเอาไปเอาไปเอาไม่กวาดมากวาดเร็ว
อุ้ยอะไรทำไมมันสกปรกจังวะใครมาขี้แถวนี้
เฮ้ยเหี้ย
นั่นเป็นอะไร
ฉันเห็นเป็ดตัวเป็ดตัวดำๆอ่ะยืนอยู่แนวเนี้ย
เป็ดตัวดำๆมาหาอะไร
ผีผีอะเมื่อกี้อะผีอะ
ไม่สาระ นี่อย่าอย่าทำให้พวกฉันกลัวได้ไหม
เออ
ฉันยังหลอนไอ้หน้าไม่หาเลยผีไอ้ตำรวจนั่นอ่ะ
จริงๆฉันเจอนะเว้ย
ตั้งแต่ตอนที่ฉันเป็นตำรวจแล้วตำรวจฝึกหัดอ่ะ
แต่ว่ามันไม่เหมือนไอ้ตัวที่พวกเราเจอที่สถานีตำรวจ
เออ
มันตัวสูงๆตัวดำๆเหมือนไอ้เนี่ยซีกอะเหมือนซีกอะ
คือคือซีคือตัวอะไรวะ
ในตัวแบบดอย
อ๋อ
อ๋อฉันเคยเล่นเกมแบบดออยู่อ๋อไอตัวไอตัวตาเดียวนะ
ฉันก็เคยเล่นเหมือนกัน เออทั้งเคยเล่น
ไอตัวที่มี ไอตัวที่ตัวดำๆ
เออนั่นแหละมันมันตัวมันตัวแบบนั้นแต่ฉันไม่เห็นหน้า มันตัวสูงมากเลย
ตรงไหนไม่เห็นมีรอยดำเลยสักนิด
หน้าเช้าแล้วมั้ง
ก็เดินหาเอาสิ
อ๋อนี่ไงขี้เหรอขี้หมาเหรอ
Open War
ใครมาวะฉันยังไม่ทำคน
ไม่มีใครมาซื้อเลย
โอ้ยมีใครเติมน้ำมันไหม
จินระวังผีนะ
มีใครมาวะตินใครวิ่งเข้ามาตินติน
ใครจะไม่กลัว ใครจะไปกลัว
ล็อกประตูเลยตั้นล็อกตั้นล็อก
ไอ้ตินใครเดินตรงประตูวะตินล็อกประตูแล้ว
ล็อก ล็อกประตูแล้วล็อกประตูแล้ว
ใครขับเข้ามาวะใครขับเข้ามาใครขับรถเข้ามา
อะไรวะ อะไร
เฮ้ยเฮ้ยลูกค้า
รถรถเข้ามาแล้ว
ลูกค้าเนี่ยรับรับรับลูกค้าหน่อย
ครับครับมาเข้ามาเลยครับ
ตอนว่าตกใจหมดเลย ตินตินเติมน้ำมันเอ้ย
ฮะ
เอาไปไหนอะเอาเติมน้ำมันเหรอ
อ่าฉันตอบแล้ว
ไปไปตามตามเขาไปดีกว่าตามเขาไป
เออเออแล้ว
หยุดก่อนคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์
มันยังไม่จ่ายตังค์
เฮ้ยฉันไม่ทำความสะอาดห้องส้วมก่อนฉันลืมฉันคิดว่ามันส้วมเมื่อกี้ส้วมมันแตกเมื่อกี้
โอ้ ตัวมันแตกไม่บอกเพื่อนเลยฉันช่วงมันแตกทำไมไม่ไม่บอกกันก่อนเลยวะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยฉัน
เมื่อกี้ฉันเข้าห้องน้ำส้วมมันแตกฉันก็เลยไม่ได้ล้างฉันก็เลยล้างตูดมัน
ตะโกนได้ผลวะแต่ตันตะโกนได้ผลมา ตะโกนมันได้ผลโคตรอ่ะ ไอ้แต่แต่ยังไม่มาล็อกล็อกล็อกประตูแล้ว
อย่าอย่าไม่ตลก
ล็อกแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอ้
อะไรอีก
ยที่ฉันเจอเจอเหมือนกันเลย
เจออะไรกันโคตรไร้สาระกันเลย
เมื่อกี้ไอ้ตัวสูงๆตรงนี้ประตูเนี้ย
ฉันว่าเออใช่เหรอ
ใช่ ประตูเลยมันหายมันมันว้าหายไปแล้ว
ใช่ไหม ทุกคนเจอไว้ไอ้เต้
อะไรอย่ามั่วไม่มีหรอกพวกแกคิดไปเองโอ้หลอกจะหลอกฉันได้ไหม
มันไอตัวไอตัวฆาตกรมันมีจริงไอตัวนี้ที่ฉันเห็นก็ต้องมีจริง
แกจะหลอกฉันใช่ไหมล่ะ
หรือว่ามันมันจะอัปเดตจากสถานีตำรวจเหรอ
อันเกตหาอะไรอีก
เออมันอาจจะ
ก็บอกอยู่มันไม่มีจริงคือไม่มีจริง
มันอาจจะตามลงมาก็ได้นะ
เออ รถมาแล้วไม่ได้คนลงมา
รถมาอีกแล้วเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้หัวใจ
ขวางขวางหน้ารถขวางหน้ารถออกจะซื้อของไอ้แก่
อ๋ออ๋อเขาจะซื้อของอ่ะไอ้แก่เอ้ย
โอ้ย
ตาดำ
แก่เอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าพูดดังดีนะเขาดี่นะ
แก
แก่
เฮ้ยตั้งดีนะว่าเขาเป็นเขาแก่แล้วสติหูคงไม่ดี
มึงดูหน้าเขาดิ
เออ
หน้าหน้า
ดูหน้าเขาดิสติไม่ดีสติ
เขาดูหน้าไหนว่าหน้าเขาเขาดูหน่อย
หน้าดูสติไม่ดี
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
แก่
<laughs> เดี๋ยวเขาดูหน้าเขาหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เล่นฮาโลวีนมาหรือไป
ไปโดน ไปโดนอะไรมาอ่ะ
ไปไปสู้กับพม่ามาครับเนี่ย
ลุงลุงอ่ะ
ไอ้
ชุดเหมือนไอ้นี่มัน
เอาพี่เชน่าไหม
เสพยาไอ้นี่เสพยาเว้ย
ทหาร ทหารพระเจ้าตากสิน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซื้อหนังซื้อการ์ตูนโป๊ไปทำไมวะ
เออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตั้งแต่แก่เนี่ยมันซื้อหนังโป๊อ่ะ
เออจะฟรีไฟวะเหมือนฟรี
ใช่เหรอ
สวัสดีคุณเป็นยังไง
ไฟ โอ้ใช่เราเรา
น่าติดยาน่าดูเลยเนี่ยดูดูแต่งดูแต่งตัว
นิตยสารฮอตของสองอันได้โปรด
นี่สั่งอะไรวะ
โอเคเจ็ดจุดหกเจ็ดนะเจ็ดบาทจุดหกเจ็ดดอลลาร์ เอาล่ะไปเลย
ไปเลยไปไกลๆเลยไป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 เอามานี่เออเอา
ขอบคุณครับ
เอาใจแก่
ไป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 ไกลๆเลยไป
เฮ้ยไล่เลยเฮ้ยไล่เลยสกปรกโสโครก
แก่
ไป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 นู่นไป
ไป ไปไปไปฉันถือไม่กวาดแล้วล่ะ
ไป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  อย่ามาใกล้ฉันไปเดี๋ยวฉันหัวลูกค้าก่อนเต้ไปไปเออไปเลยไม่
เออขอเช็ดรถหน่อยเออ
ไปไปไปไอ้ตั้นไอ้เต็นไปจอดยางเลย
ต้องเอาหรอกไป จอยางจอยางจอยาง
มาขอขี่รถไปด้วย
มาล้อมจะหลุดแล้วนะล้อมมันจะหลุดเอ้ยมันจะชนร้านเราเต้
รอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
รอด้วยรอรอฉัน
เฮ้ยมัน
ไกลไปเลยไป
ด้วย
เฮ้ยมึงจะชน
ไกล
รอด้วย
ตัววะเอ้ยมันชนตั้น
ไกล
มันชนเต้มันชนเต้
รอด้วย
ไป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 เลย
มันชนเต้
ไปไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันชนเต้อีกแล้ว
โอ้ย
ตั้นตั้นไปเลยเต้ตาเต้ตามมันไป
ไม่ทันละ
ไปไปตามมันไป้
โอ ย
โถยแก่ยังเจออีกนะ
เออ
เออได้ยินเจ
เป็นลูกค้าที่เราตามเยอะมาก
ไว้ตกใจหมด
ไม่ไม่ยอมไปปล่อยไปง่าย
เออ
อุ้ย คราวนี้ไม่เจอแล้วอ่ะ
ถ้าถ้ากลับมาอีกนะแก่เลยเดี๋ยวจับสเปทัลมอมแม่งเลย
เฮ้ย
เออใช่
เออเดี๋ยวกูจับสเปทัลมอมแม่งเลย
ไอ้
เดี๋ยวจับส่งให้หลาม
เลน แล้วก็ไม่น่าที่จะน้ำมันนะ
เออ
ขยะเอาไปทิ้งตรงไหนวะ
นำถังขยะทิ้งไง
ข้างนอก ฉันบอกไม่ได้เองอะไรก็เปิด
ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ตัวฉันก็เห็น
ไม่ยอมกลับ
ฉันเห็นเมื่อกี้ตัวอะไรมันวิ่งอ่ะ
ฉันเห็น ฉันไม่เห็นอะไรฉันเห็นแค่แวบๆไอ้ติน
ฉันฉันฉันเห็น